มาที่เรื่องสุดท้ายนะสำหรับนักร้องสาวชาวญี่ปุ่นกันบ้างนะ Utada Hikaru เธอบอกว่าเธอไม่อยากจะใช้คำนำหน้าเป็นนางสาว นางหรืออะไรก็ตาม เธอเลยบอกว่าเธอเองเนี่ยเป็นคนไม่มีเพศซะเลยครับ ถือว่าเป็นการส่งท้ายเดือน Pride Month ครับมิถุนายนที่ผ่านมาได้อย่างร้อนแรงกับสำหรับ Utada Hikaru ครับนักร้องเชื้อสายญี่ปุ่นโด่งดังขายดี เป็นสถิติมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ จากผลงานอัลบั้มฮิตขายดีที่สุดตลอดกาลในญี่ปุ่นครับอย่าง First Love เมื่อล่าสุดครับระหว่างการไลฟ์สดทาง ไอ จี เธอได้ประกาศว่าตัวเองเนี่ยเป็น non-binary นะครับหรือว่าคนที่ไม่ยึดติดกับเพศชายหรือหญิง โดยสัปดาห์ก่อนหน้านี้ครับเธอจะประกาศเกี่ยวกับทัศนะ และก็รสนิยมในเรื่องเพศในครั้งนี้ เธอก็ได้บอกครับว่าระหว่างการไลฟ์สดว่าเบื่อที่จะต้องมาคอยตอบว่าตัวเองเนี่ยเป็นนางหรือนางสาว หรือต้องมาเลือกคำนำหน้าว่าเป็นนายนางหรือนางสาวอยู่ทุกวี่ทุกวันที่ต้องกรอกเอกสารระบุตัวตนครับ
Utada Hikaru ครับบอกว่า ต้องมาระบุคำนำหน้าชื่อเพื่อบอกเพศและสถานการณ์สมรสนะฮะให้เธอรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้นำเสนอตัวเองในรูปแบบที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงทำให้ที่ผ่านมาเธอหาทางเลือกสำหรับการระบุตัวตนและสถานะทางสังคมที่ไม่ว่าเพศไหนก็ใช้ได้เหมือนกันมาโดยตลอดครับในส่วนของชีวิตรักก่อนหน้านี้เนี่ย Utada Hikaru ครับแต่งงานมาสองครั้งโดยครั้งแรกครับในช่วงปี สองพันสิบสอง ถึงอขอไปครับ สองพันสอง ถึง สองพันห้า กับช่างภาพและผู้กำกับมิวสิกวิดีโอที่อายุมากกว่าเธอ สิบห้า ปี จากนั้นครับในช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบแปด ครับเธอแต่งงานกับบาร์เทนเดอร์หนุ่มรุ่นน้องชาวอิตาเลียนนะครับแล้วก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน โดยเมื่อปี สองพันสิบสาม ย้อนไปครับมารดาของ Utada Hikaru ซึ่งเป็นนักร้องเพลงเองกะชื่อดังเสียชีวิตจากการตกลงมาจากคอนโดมิเนียมชั้น สิบสาม ย่านชินจูกุซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นการปลิดชีพตัวเอง พูดถึงเรื่องเพศตอนนี้ก็สังคมต่างๆมันเปลี่ยนไปอย่างเรื่องอะไรต่างๆมันลื่นไหลมากขึ้นนะการระบุ
อืม อืม
หลายคนที่ออกมาบอกเป็นในเรื่องของการไม่ระบุเพศอย่างนี้เพราะว่า
อืมก็เรียกร้องสิทธิ์ตรงนี้ด้วยได้อืม
ใช่ นะครับ